อยากได้หน้าที่มันเหมือนกับ อ่า cinematic อะ cinematic คือหล่อมาก โคตรเท่ ปิ้งปองปักปองปักชิงชิงจองปังปังปังอูอุปักกี แต่ว่ากูแต่งหน้าไม่เป็นใส่หนวดก็พอนะทุกคน ใส่หนวดพอ หนวดอยู่ไหนวะ นิดนึง นิดนึงพอ ส่วนตาเราก็เปลี่ยนแบบแกล้งๆเนาะ ไอบอลที่ฉันชอบใช้นี่ตาเป็นประกายเพชร เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ หนึ่ง จบ easy อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะ ใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถมาสมัครกันได้นะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น อย่าลืมมาเคาะประตูกันเยอะๆล่ะ นอกจากนี้เรายังมี Discord เอาไว้แจ้งเตือนไลฟ์หรือคลิปต่างๆ หรือจะเข้ามาพูดคุยกันเฉยๆก็ได้นะ แล้วเจอกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ กูว่า ulti สามอ่ะ บินโฉบเพื่อนได้เลย พาเพื่อนไปบนท้องฟ้า <laughs> บินโฉบเพื่อนจิกหัวเพื่อนบินไปด้วย อุ้ย อืมกระชากหอยมา มึงคนนั้นน่ะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวมากกว่าหนึ่ง มีมากกว่าหนึ่ง มันมีมากกว่าหนึ่ง บิน ลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยนอาวุธ เชี่ย แล้วมีทรายไงประเด็น ชิวก่อนแล้วกันเนาะ ตายหมดยังเพื่อน เหมือนจะตายหมดแล้ว แล้วกวนติเพื่อ แล้วแม่งกวนตีปุ๊บไอ้นั่นเปิดทราย กูก็เป็นเอ๋อเลยกูอ้าวบินทำอะไรอ่ะ ขอจิกหัวหน่อย มึงจิกวิกเพื่อนกูเหรอ อืม โอ๊ย อืม บินไปไหน บินไป โอ๊ย ทำอะไรกู อืม ทำอะไรกู บินไปหน่อย กูจัดการเอง อ้าว ไม่โดน อืม นี่ นี่เด็ก โอ้โห บินอีกแล้ว โอ้ มึงบินได้คนเดียว เหลือ มึงบินได้คนเดียวเหรอ หนึ่ง สอง สาม อ้าว หมดอีกแล้ว ไม่เหลืออะไรให้กูเลย โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย โดนยิง อ่ะ ช่วยด้วย ถูกยิง โอ๊ย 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 แคปเตอร์ โอ๊ย มีไม่จบไม่สิ้นกับกูนะ อ่า นี่ เอ้า ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไอ้พวกนี้มันเลี้ยงไม่เชื่อง อ้าว เพื่อนจัดการเก็บหมดเลย กูไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้กูสบายสบาย ตอนนี้กูแค่บินล่อนโง่ๆไปมา ก็ชนะแล้ว กูดู damage ดิ กูสี่พันเพื่อนหมื่นหนึ่ง กูสี่พันเพื่อนหมื่นหนึ่ง โอ้ย กดผิด อุ้ย กดทอง บินไปไหน บินไปหาผัวเหรอ ไปด้วย บินไปด้วย บินเกินมันกิน ulti นะรู้ยัง ทำไมมันอยู่คนเดียววะ เฮ้ย นี่ไง กูบล็อกแล้วนะ อืม นี่ไง กูบล็อกแล้วนะ กูบอกว่ากูบล็อก หมอนี่ โอ๊ย แกเพิ่มไม่เอาแล้ว โอ๊ย เอากับพี่เหรอคะ บินไปดี อืม อยู่ไหนวะ โอ๊ย อุ้ย เชี่ยเจ็บ โอ๊ย กดอะไรไปอ่ะ กูกดอะไรไปวะเมื่อกี้ กูงง โอ้โหบล็อกจามด้วย ขอบคุณครับคุณลูมิ อืมบล็อกเก่งครับ โอ้โหมึงได้ดันชักเลยเหรอมึงได้แล้วก็โลเลยเหรอ เริ่มเกมมามึงได้ มึงได้อาวุธแล้วก็มึงได้อันนี้เลยเหรอเกมมันจะอวยมึงเกินไปละ โอ้โห อืม กลับไปเล่นที่บ้านด้วยบูดไป โอ้ยตาย เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรกับกูบ้างปะ แคนนอนอะไรมึงอะ
絶妙なタイミングだよ。
สาระเนโชนะมึงอะ ต้นเกมบล็อกกูเก่งมากเหรอ อืม ต้นเกมบล็อกกูเก่งเหรอ เฮ้ยอย่าทำคุณบิกู อย่าทำคุณบิกู มึงทำคุณบิกูทำไม บินโอ้โหสายตามสายสาย โอ้ยโอ้ย บินก่อน โอ้ยเนี่ยมันหมดอีกแล้ว อ๋อบอกแล้วนะตัวแดงแล้วด้วย โรจิ โอ้โห โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวนะ ของกูจ้ะอันนี้ของกูจ้ะ อ่ะดีมากเพื่อน อือหือโดนยากกว่าอันนี้ อ่ะ มึงมานี่อืมทำได้แบบกูหรือเปล่าขึ้นตายหนึ่งแบบ
これに興味をそそられるだろう。
อืม แป๊บนึงทำไมคนเยอะจากข้างล่างเนี่ย อ๋อกูบล็อกไปแล้วนะ บิน บินบินบินพุ่งหนี บินบินบินพุ่งหนี ลืมไปมันชิปอันนี้ได้ด้วยว่ะเติมเลือดกลางอากาศได้วะอุ้ยเติมเลือดได้โกงมาก เติมเลือดตอนบินได้ด้วยขอหาก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้าอย่าก่อนกูบอสตายห่าเลยปะนึงกูขอช่วยเพื่อนก่อน อย่ายิงกูอย่ายิงเราเพื่อนกัน อ้ายเพื่อนก็ มึงมานี่ มาตบกับกูให้หนำใจ อ๋อแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอชุบเพื่อนก่อนได้ปะล่ะ โอ้ย โอ้ พุ่งพุ่ง
これで痛みは引くだろう。
เติม ตายห่าหมดเลย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
錬金学者なら
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
これに興味をそそられるだろう。
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า เกาะม่วงเลิกเกาะก่อนจะเอาไหมเกาะม่วงมึงอะ มันอันตีแล้วค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะเกาะม่วงน่ะไม่ได้แล้วค่ะ อ่ะเออเออ ก็หลังคาทำไมทำไมมึงไม่ขึ้นไปข้างบน โอ้โห เสียงเวลาแม่งได้ของโอ้โห แป๊บนึงนะ โอ้โหอีกแล้ว
すごいぞ。
สุโกยโซสุโกยสุโกย โอ้โห
すごいぞ。
สุโกยสุโกยโซ อุ้ย อุ้ยอ่ะแล้วกูมาโดน เยอะมากเยอะเหรอเยอะเหรอเยอะเหรออยู่กันเยอะเหรอ อยู่กันดีๆไม่ได้จะเอ้ย ปิ้ว เชียแล้วมันเปิดวงก่อนกูใครมาสารแหน่โชว์อีนั่นมันขัดกูเดี๋ยวก่อนอีนี่มึงขัดกูเหรอ อืมมึงขัดกูเหรอเพิ่งเกิดนะเนี่ยดูจากสภาพแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
お礼をさせてもらうよ。
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม วาร์ปออก อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยแป๊บนึงที่พิงอีฟก่อนอีฟก่อนมันเกิดค่ะคุณพี่
早めに備える。
มึงอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม อืม รู้เปล่านะคะ วู้ฮู้ คุณตาลาว อย่าเพิ่งตาย ได้ไหมอุ้ยอีน่าจะตายวงใครอะ อ้าวไม่ใช่วง โอ้ my goodness ไม่ใช่วงเพื่อนเรา โอ้ my goodness ไปแล้ว กูบินสูงตรงไหนวะอ๋อมันเป็นหน้าผาฟ้าลาแล้วฟ้าไปก่อน <laughs> กูไปแล้วพุ่ง พุ่ง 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 พุ่งอีก พุ่งอีก Come on go come on boy ว้าย ฮือบิน สู้ด้วยอย่าหนีอย่าหนีอย่าพึ่งอยู่ตรงนั้นแหละเออพบกับรายการสารเนโชว์ อืมก็เออบินหาใจให้เจอโอ๊ย อะบล็อกทำไมอะบล็อกกูทำไม เออดีมากเพื่อน เออ ดีมากเพื่อน ไม่เพื่อนกูตายไปแล้วนะเนี่ย
普通に満ちた
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันยิงทะลุสายอ๋อมันยิงในทรายกูก็ว่า โอ๊ย เธอเธอบินไปไหน บินไปหาหัวไงอะ เพื่อนกูนี่เดี๋ยว โอ้สลับผิดกดผิดกดผิดขอโทษ สลับพวกบินโอเค
錬金学者なら
บินหาใจเฮียบินสูงเกิน
これに興味をそそられるだろう。
บวกกันว้าย อุ้ย อ่ะ
まだ発動できないようだ。
วิ อุ้ยเพื่อนจะตาย เพื่อนจะตาย ขอจิ้มก่อนโอ้ยเพื่อนตาย เพื่อนตายทำไมใครอนุญาตให้ตาย
どんな材料を使っている？
โอ้โดโดโดมันน่ากลัวเกินไปมันน่ากลัวเกินไปแถวนี้มันน่ากลัวเกินไป
一体どんな原理なんだ？
อุ้ย กินเลือดอยู่เหรอ อ่ะ อ่ะกูล้อเล่นไปแล้วยูฮู เปิดก่อนได้เปรียบ อ่ะเปิดก่อนได้เปรียบ
まだ発動できないようだ。
ดีมากเพื่อน
この腕を恨むなよ。そこだ。
เออ อุ้ย
俺がこっちを狙っている。
อ่ะ บินวิ แล้วก็เจอของดี อ๋อเสืออ๋อ ตรงนี้มันอุดตันเกินไปขออนุญาตออกก่อน ทำอะไรเพื่อนกู เติมเลือดทำไม อ๋อพุ่งออกพุ่งออกเออปีกหมดปีกหมดปีกหัก อ๋อ อ๋อเพื่อนช่วยกูด้วย เพื่อนช่วยกูด้วยมึงไม่ช่วยกูเลยอยู่ในบ้านเนี่ย บิน ผัดกันบินแล้วบินอีก
敵は遠いが、早めに備えるんだ。
โอ้ยมันเจ็บนะ อ๋อบล็อกทำไมวะลืมไปบล็อกไม่ได้ อ๋อ น่ารำคาญว่ะ น่ารำคาญว่ะ ไปไหน
太陽ですら沈むのだ。
อืมไปไหนอีโตเกียวในกรอบ อืม แค่นี้เอเวอร์ดีน อืม อืมอุ้ย อุ้ย
幸いなやつ。
อุ้ยแค่นี้เอเวอร์ดีนแคทเธอรีนทำอะไรสักอย่างสิ จับให้เพื่อนก็ได้วะ เออ
君の失敗の教訓を生かすよ。
อ่ะ อืม บินกันฉ่ำบินกันฉ่ำเวอร์ ดีมากขอรัดเลยไม่ได้ว่ะอุ้ยเลือดน้อยแล้ว
この腕を恨むなよ。
อุ้ยโดนวง
あなたたちの魂のなんて脆いことか。
อ่ะ
太陽ですら沈む。
ปิ้ว บูมูน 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 มันอาติเลยว่ะ บูมูน บูโอ้ยโอ้ย
手がうまく動かない。
อืม อืม อุ้ยมันจะตายแล้ว เออ
この腕を恨むなよ。
เออเลิศ
力がまだ足りない。
อุ้ยบินฉ่ำเวอร์
容量を増やす必要があるみたいだ。
อืมมันเกาะไฟ ซ่อมโชว์หนึ่งแมตช์ อุ้ยอุ้ยว้ายกูไม่เกี่ยวขอโทษเออกูไม่เกี่ยว
できないよ。
โอ๊ย
あなたたちの魂のなんて脆いことか。
โดนวง อืม จะทำเพื่อนกูเหรอ กินเลือดทำไม อืมบล็อกได้ยังไงก็ไม่รู้ ตายเลย อืม ตอนแรกโอ้แล้วมึงโอ้ว้าย บิน
まだ発動
<laughs> บิน ไปเที่ยวกันบอ เอออันติคู่เลยมึงมา ศึกสงครามกลางไปเหรอ อืมศึกบิน <laughs> โอ้นี่มันเปลี่ยน interface ใหม่เพิ่งเห็น โอ้เพราะเพิ่งชนะ <laughs> อ๋อมันเปลี่ยน interface ใหม่แล้วเนี่ย เออเท่ว่ะ <laughs> นี่ว่ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากกว่าแบบว้าวโกงชิบหายเหี้ยแรงมากอันนี้ไม่ไม่น่าใช่ คือดูจาก gameplay ของมันแล้วกูว่าเป็นตัวเบ็ดเหมือนยุงอ่ะเหมือนยุงบินตอมอ่ะน่ารำคาญเอาไว้หนีหรือไม่ก็เอาไว้ตามแบบตามสุดอะแบบกูไม่ให้มึงเติมอะมึงไปไหนกูบินตามอะไรเงี้ยสลิงหมดแล้วไม่เป็นไรกู ulti บินตามวู้ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมมากเลยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปหรือไลฟ์ใหม่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกัน